อ่ะ copy ยู อาร์ แอล
อาจารย์ครับ
ครับผม
นิรัตน์ขออนุญาตไปเซ็นสัญญาวิศวกรสังคมครับผม
เชิญครับ เชิญครับ อันนี้ไว้ดูย้อนหลังได้ อันนี้ อันนี้ไม่ยาก อันนี้ไม่ยาก อ่ะ
ขอบคุณครับ
โอเค ทีนี้ตัว ตัวนี้นะครับ อาจารย์แปะให้แล้วนะ อ่า กลับเข้ามาใน Blender นะครับ กลับเข้ามาใน Blender อ่ะ หวัดดีครับ เจอกันรอบสอง หลังจากที่ทำฝนตกลงบนหญ้ากันเสร็จแล้วสำหรับคาบนี้ คราวนี้มาดู Particle ตัวหญ้าเหมือนกัน แต่เราจะทำเป็นผมนะครับ ให้กับตัวละคร ตอนนี้ทุกคนเปิด เปิดหน้านี้ใช่ไหม ไฟล์ new นำใหม่เลยนะ แล้วก็ลบกล่องตัวนี้ทิ้งก่อนนะครับ จากนั้นไปที่ add เนื่องจากเราไม่ต้องเสียเวลาสร้างตัวละครใหม่นะ เราก็จะใช้ไอ้เจ้าหน้า Monkey นี่แหละ อ่า add Monkey เข้ามานะครับ ได้ไหม เรียบร้อยไหมครับ เริ่มยัง ฮัลโหลครับ
แป๊บ แป๊บนึงนะครับ
โอเค โอเค เดี๋ยวจะไปพร้อมๆกันตัว YouTube อยากให้ไปดูย้อนหลังมากกว่า ตอนเรียนอย่างเงี้ย จะได้ถามในตัว Google Meeting เลย มัน มันก็เป็นประโยชน์กับพวกเรา
โอเคครับลิงก์มาแล้ว
อ่า เอาลิงก์มาก่อนครับ add mesh แล้วก็ monkey ครับ monkey monkey ทีนี้เราที่เราจะทำก็คือเราจะไปเอาหนังหัวส่วนที่จะให้ลิงตัวเนี้ยมี มีผม อ่า เราจะกดแท็บเข้าไปครับ กดแท็บเข้าไป เพื่อเข้ามาสู่ edit mode จากนั้นเราก็จะเลือก face นะครับ อ่า ส่วนที่จะให้ผมงอก เอาแค่ เอาแค่นี้ก่อนนะ เอาแค่ไม่ต้องเลือกทั้งหัวนะครับ เอาแค่สี่ สี่แผ่นบนเนี่ย อ่า โอเค อืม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 อ่า สมมติจานได้แล้วสี่แผ่นบนแบบนี้ ได้ไหม ได้ไหม อ่า สมมุติเราเลือกสี่แผ่นบนแล้วนะครับ จากนั้น อ่า ล็อกมุมกล้องด้านหน้าครับ ด้านหน้า กด Shift D เพื่อ Duplicate หนังหัวที่เราเลือกออกมา อ่า เอามาวางข้างบนแบบนี้นะ แต่อย่าเพิ่งคลิกอย่างอื่นนะครับ ยังให้มันเลือกอย่างนี้อยู่นะครับ จากนั้นคลิกขวาและเลือกคำสั่ง separate โดยเลือก separate หรือการแยก separate แปลว่าแยก ตัวที่เราเลือกตอนนี้ select เนี่ย คลิกขวา แยกตัวที่เรากำลัง select อยู่ปุ๊บ อ่า สิ่งที่ได้ก็คือ เราจะได้ object สองชิ้น โดยที่หัวลิงอันดั้งเดิมก็จะไม่ถูกรบกวน โอเคไหม ส่วนอันนี้ก็จะเป็น object ใหม่อีกอันหนึ่ง แยกคนละอันกับตัวหัวลิง อ่า ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ยังรออยู่ครับ ยังรออยู่ รอ feedback อยู่
แยก แยกได้แล้วครับ
อ่า แยกได้นะครับ อ่า ทวนอีกทีนะ ทวนอีกทีนะ เรามีหัวลิงนะครับ เราเข้าไปใน edit mode เราเลือก face ที่เป็นตัวหัวลิงที่เราต้องการนะ แผ่นไหนบ้าง อ่า ที่จะให้ผมมันงอกออกมา เราก็จะทำการ duplicate พื้นที่เนี้ยออกมาแล้วก็ทำเป็นพื้นที่ใหม่ เนี่ย Shift D เพื่อดึงออกมา อ่า ดึงมาเสร็จแล้วที่เราเลือกเสร็จคลิกขวา separate คือการแยก แยกส่วนที่เรากำลังเลือกอยู่ ตอนนี้มันจะอยู่คนละ object กันแล้วนะครับ เห็นนะ object ตัวบนนี้ที่เราดึงออกมาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะทำมันเป็นตัว อ่า Particle อ่า กดที่แท็บ Particle กดบวกครับ เลือก Hair โอ้ทรงผมมาแล้ว จากนั้นปรับหน่อยนะครับ Hair length เหลือสักจุดห้าผมสั้นๆนะครับ เราก็จะเห็นว่าลักษณะของเส้นผมเส้นขนที่มันเด้งออกมาเนี่ย ถ้าพื้นผิวมันเป็นเหลี่ยมๆ ทรงการออกมาของผมมันก็จะเป็นไง ก็จะเป็นเหลี่ยมไปด้วย อ่า ที่เราสามารถทำได้ก็อย่างเช่นเราก็แก้ตัวนี้นะครับ อ่า เช่นทำให้มัน smooth นะครับ นี่ อ่า แล้วก็ทำ subdivide นะครับ อ่า เนี่ยนะ subdivide เสร็จแล้วนะครับหนึ่งรอบ เราก็ไปที่คำสั่งเช่นตัวนี้นะครับ subdivide surface นะ อ่า โอเค กลับออกมาที่ Object Mode นะครับ นี่ แบบนี้นะ ทีนี้จากเดิมที่มันเป็นเหลี่ยมๆ มันก็จะโค้งมากขึ้น อาจารย์ก็จะใช้ตัว Subdivide นี่แหละ เป็นการ Apply จะกด Apply ได้นะครับ จะกด Apply ได้ของ Subdivision เนี่ย เราจะต้องอยู่ใน Object Mode นะครับ ปึ๊บ นี่ ตัวเส้นผมที่มันเฉียงเฉียงแบบว่าเป็นปล่องปล่องบ้องบ้องก็จะดูกระจายสมดุลมากขึ้น อ่า โอเคไหมนี่ Particle Setting อาจารย์จะเพิ่มทรงผมเป็น สองพัน เส้นนะครับ เพื่อให้ผมมันหนามากขึ้น แล้วก็ อ่า คราวนี้ล็อกมุมกล้องด้านหน้า แล้วก็หยิบผมตรงนี้ แล้วก็กลับยัดเข้าไปในหัวของลิง เดี๋ยวนะ จิ้มปุ๊บ G Y อ่ะ ดึงกลับเข้าไปครับ โอเค ย่อให้มันเล็กลงหน่อยก็ได้ อ่า จะได้อยู่ภายในหัวลิงได้ ตอนนี้หัวลิงก็จะมีผมงอกออกมาจากหนังศีรษะแล้ว โดยที่เจ้าชิ้นที่เป็นตัวผมงอกอยู่ข้างใน ผมก็จะแทงทะลุโมเดลด้านนอกออกมาแบบนี้ โอเคไหมอ่า ซึ่งเราอยากจะขยับก็หยิบชิ้นเนี้ยแล้วก็เลื่อนได้ ปรับตำแหน่งอะไรได้นะครับ นี่อยู่ข้างในแล้วนะ ทีนี้ จะเซตผมให้ลิงทำไงนะครับ ก็ปรับความสั้นความยาว หัวหยิกหัวไม่หยิกก็ว่ากันไปนะครับ ไปที่ตัว render ไม่ใช่ดิ children เออ simple อย่างเงี้ย อ่า ผมหนาผมบางนะครับ roughness นะครับ uniform หัวเนี่ย อ่ะ จะให้หัว อ่า ขนมันยุกยิกยุกยิกหน่อยนะครับ แบบนี้ สมมตินี้ได้แล้วนะ ถ้าเราต้องการจะแต่งผมนะครับ ของลิง อ่า เราสามารถเข้าไปในโหมดที่ชื่อว่า Particle Edit ตัวนี้ครับ Particle Edit ตอนนี้จารย์เลือกตัวแผ่นนี้อยู่นะ อ่า ไปที่ Particle Edit คลิกครับ ปึ๊บ จำนวน สองพัน เส้นที่จารย์ใส่ไปเมื่อกี้ที่อยู่บนเนี้ย จารย์จะมีแปรง เห็นไหมมันรูปเหมือนหวีอ่ะ อ่า ในการ ทำแต่งทรงผมครับ จัดทรงผมให้ลิงตัวนี้ได้ ซึ่งเวลาเราปั้นหมาแมวหรือว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่มันมีขนเยอะๆบางทีเราต้อง ต้องมานั่งเซตทรงให้มันอะ ว่าขนต้อง พัดไปทางไหนผมเป็นยังไงอ่าอย่างนี้นะครับ ซึ่งไอ้แบบนี้สามารถไปทำกับตัวหญ้าที่เราทำด้วยก็ได้ อ่า ถ้าอยากจัดง่ายๆก็ซูมให้ไกลหน่อยนะครับซูมให้มันออกมาไกลหน่อย โอเค ตัววงกลมที่เราสามารถหวีได้ก็จะกว้างขึ้น เห็นไหม เก็บรายละเอียดเล็กๆข้างในก็มาลองเลื่อนดู โอเค สมมติได้แล้วแบบนี้อ่ะ กลับไป Object Mode ครับนี่ทรงผมที่ได้ก็จะเปลี่ยนไปเห็นไหม อ่า ถ้าต้องการให้ยาวขึ้นก็เหมือนเดิมครับไปที่ Particle Setting ตรงแผ่นนี้นะ แล้วก็ไปดูเรื่องของความยาว ก็จะเป็นส่วนของ เดี๋ยวนะ อ๋อนี่ถ้าเกิด หวีแล้วไม่พอใจเนี่ยอ่าเราสามารถ delete edit เมื่อกี้ได้นะครับเพื่อเราจะได้ปรับความยาวความสั้นของผมใหม่ อ่า edit ใหม่อย่างนี้ก็ได้ครับ โอเค แล้วก็หวีผมให้เข้าไปเรื่อยๆครับค่อยๆทำไป ถ้าเรามีหมาเนี่ยอ่าเป็นหางหมาก็ก็ลองค่อยๆทำค่อยๆปัดไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะมีเรื่องของระยะ เนี่ยความกว้างของภูกันที่เราปัด ความแรงในการปัดแบบนี้ก็จะมีหวีแบบ smooth อ่า อย่างนี้นะครับ smooth smooth อ่า ก็ได้ หรือว่าใช้ตัวนี้ครับ comb ก็คือตัวหวีเนี่ยแล้วเราก็แต่งทรงผมให้ ให้ตัว ลิงของเรา อ่าซึ่งแปรงตัวเนี้ย สามารถใช้กับวัตถุที่เป็น เอ่อ อะไรหนวด ขนที่เป็นตรงหนวดตรงเครา หางสุนัขหางม้านะครับสมมตินี่คือ นักร้องชาวร็อกวง The Monkey ของอาจารย์ พอได้เสร็จแล้วกลับไป Object Mode ครับนี่ เห็นไหม ทรงผมสุดเท่ นี่คือการใช้ Particle ในการทำ ขน นะครับ นี่ ในหลอดไฟละหลอดไฟ เนี่ย โอเคแล้วก็ตัวผมของอาจารย์เองเนี่ยสามารถใส่ตัว texture เป็นสีดำอย่างเงี้ย เห็นไหม เส้นผมของเขาก็จะเป็นสีดำ นะครับ พอเราปรับเฉพาะตัว ชิ้นที่อยู่ด้านในอันตัวนี้เห็นไหม ไม่กระทบด้านนอกด้านนอกนี้จะทำเป็นสีอะไรก็ได้นะครับเช่นลิง ลิงหน้าแดงหน้าส้มเห็นไหมอ่า ก็จะได้ละนี่คือทรงผมถ้าเราปั้นหมาหมามีขนก็ใช้วิธีเดียวกัน นะครับ ไม่ยาก เออเลือกเป็นพื้นที่ไปแต่ทีนี้เนี่ย อ พอเราปั้นโมเดลนะครับหลายๆคนก็ อยากจะให้ผมเนี่ยติดอยู่กับหนังหัวตลอดเวลาใช่ไหมก็คลิกตัวนี้ คลิกตัวผมก่อนนะครับที่เป็นพื้นผมนะแล้วก็คลิกวัตถุหลัก แล้วเราก็จัดมัน parent กันครับอ่า เพราะงั้นตอนนี้ลากเอ้ยไม่ใช่ คลิกนี่เอ่อเดี๋ยวนะ ผิดดิต้องคลิก ต้องคลิก นี่ แล้วเดี๋ยวนะ clear parent ก่อน clear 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 parent clear parent ก่อนครับ ทำไมมัน ตามผมวะต้องนี่แล้วตามผมเหรอ parent object อ่ะ clear parent ผม กับหนัง อ่านี่ไง เราก็เลื่อน หัว และตัวผมมันก็จะเคลื่อนที่ตามนะครับ โอเค น่าจะได้นะเอาใหม่เคลียร์ดูใหม่นะครับ clear parent คลิกผม คลิกหัว เลือก parent object โอเค นี่นะครับ ตัวลิงก็จะ ไปไหนขน ก็จะเดินตามไปด้วย น่าจะได้เนาะ ไม่ยากมากตรงนี้นะครับ ก็อยากจะแปลงทรงผมยังไงก็ คลิกอันเนี้ยแล้วก็กลับไป เนี่ยนะครับ ก็จัดทรงผมได้ เพราะบางครั้งเนี่ยขนที่มันเด้งออกมาจากลำตัวของโมเดลที่เราเลือกเนี่ย มัน เรียกว่าไง มันไม่ได้เป็นทรงที่หรือเป็นทิศทางที่เราต้องการอ่า บางทีมันก็ไม่สวยนะครับ เราก็ใช้วิธีนี้ เออในการ จัดทิศทางของเส้นขนที่ต้องการให้มันพุ่งไป แต่ก็ต้องค่อยๆทำนะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆแต่ง นี่สมมติเป็นตรงนี้ อ่ะ กลับไปหมวด Object นะครับ นี่ก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมซึ่งถ้าเป็นหน้าตาคนก็ใช้วิธีเดียวกันเลยครับ ใช้วิธีเดียวกัน แบบนี้ แต่ส่วนใหญ่แล้วพอเราทำแอนิเมชันจริงๆอ่ะ การ์ตูนส่วนใหญ่นิยมใช้วิธีการทำผมเป็นกล่องเป็นบล็อก แล้วมาปิด เป็นเส้นๆเป็นแผ่นๆมากกว่า เพราะว่ามันกินทรัพยากรในการ render น้อยกว่า แบบนี้เนี่ยมันต้อง render ผมจำนวนเส้นจำนวนเยอะนะครับ ถ้า render ภาพนิ่งได้ แต่ถ้าเกิดทำเรื่องนี้แล้วต้องการให้มันเป็นแอนิเมชัน มันค่อนข้างจะ render นานนะครับ เเราเลยนิยม ใช้ทรงผมเป็นแผ่นเป็นก้อนมากกว่า อ่า โอเค ก็ไปลองดูนะครับสำหรับใครที่ รู้สึกว่าเอ้ย ไอ้ฟังก์ชันแบบเนี้ยหรือหรือวิธีการใช้ particle แบบเนี้ยมัน มันทำให้ภาพดูน่าสนใจก็ลองดูนะ อ่า เรื่องผมก็ไม่ยากครับประมาณนี้แหละ โอเค มีคำถามอะไรไหมครับ เกี่ยวกับการใส่ผม ให้กับตัวละคร สมมติจะใส่หนวดก็ที่จริงก็ทำได้นะ เอออย่างเช่นนี้ก็ ถ้าง่ายๆก็เพิ่ม plane เข้าไปนะครับ หรือว่าใช้ของเดิมที่มีอยู่ก็ได้ แล้วก็ย่อลงมา เอส เอ็กซ์ อ่ะขยายออกนะครับ ใส่ particle เข้าไปครับ เป็น hair โอเค อันนี้ก็ อันนี้ก็ยาวไปเนาะ แล้วก็ลดมา จุดสอง จุดหนึ่ง อ่า แล้วก็ดึง ไปไว้ข้างหลังนะครับ แบบนี้ เราอยากให้ผมมันออกมาเป็นทรงไหนเราก็ เอ้ยไม่ใช่ผมดิ หนวดออกมาเป็นทรงไหน แล้วก็ทำรูปที่เป็นตัวแผ่นให้เป็นรูปนั้นก็ได้ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมมันก็ขนก็งอกออกมาเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ อ่าทำหนวดสีดำ เปลี่ยนสีหนวด นี่ เราก็จะได้หนวดดำแบบนี้นะครับ อ่า เราก็จะมาลองแต่งด้วยการใช้ Particle Edit นะครับ นี่ อ่า โอเค เนี่ย อืม อืม โอเค โอ้เดี๋ยวนะดูด้านข้างนะ อ่ะ น่าจะได้ดีขึ้นนะครับ นี่เราก็ได้แล้ว กลับไป Object Mode นี่ ครับ ตาลิงหนวดดำอ่า ได้นะ ประมาณนี้นะครับ ก็หวีหวีไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้ทรงที่เราต้องการอ่ะ นี่คือการใช้ ทรงผม อ่าในกรณีที่เรามี เป็นพื้นนะครับ แล้ว อยากจะหวีต้นหญ้าบ้างก็ทำได้เหมือนกัน อ่า นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวอาจารย์จะใส่ตัว นี้ก็ไปด้วยอ่า ตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวแล้วกันนะ ตรงนี้เอาง่ายๆก่อนนะครับอืมอย่างเงี้ยแล้วเราก็ใช้ตัว Particle Editor เนี่ยมานั่งหวีก็ได้ เพื่อให้ได้ทิศทาง ของตัว ทุ่งหญ้าที่เรา เนี่ย โอเค สมมติได้สมมติว่าได้แล้วอ่าลมพัดอย่างนี้ กลับออกไปเป็น Object Mode ครับ นี่เห็นไหม เราก็จะได้ทิศแบบนี้ โอเคนะ อ่าถ้าเราปั้นตัวละครมีขนทั้งตัวปั้น monster ทิศทางของขนแล้วก็สามารถหวีได้ด้วยนี่นะครับ ตัว Particle Edit นะครับ โอเคนะ เรื่องนี้ไม่ยาก ของวันนี้ก็ครบนะครับ ทั้งเรื่องฝน เรื่องขน เรื่องหญ้า หวังว่าพวกเราจะเอา เทคนิคการทำเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้กับงาน ของเรานะ แต่ตัวมินิโปรเจกต์จบสำหรับ วิชานี้นะครับ ก็ สำหรับเนื้อหาวันนี้นะครับ ก็ในหัวข้อนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ส่วน ตัวน้ำกับไฟ เดี๋ยวอาจารย์จะทำวิดีโอแยกไว้ให้ และจะอัพให้เราอาทิตย์นี้แหละ โอเคนะ
โอเคครับ
อ่า ก็ลองทำกันดูเพิ่มเติมนะครับ อันนี้จริงๆสนุกนะ ตัวแปลงขนเนี่ย อืม
ผมว่าหวีนี่สนุกดีครับ
ใช่ใช่สนุก แล้วก็ถ้าทำภาพนิ่งอ่ะ มันสวยด้วยนะ เห็นไหม แต่ถ้าเกิด render และเป็นแอนิเมชันด้วย อันเนี้ย ใช้ได้เลยนะ เครื่อง ร้องเหมือนกันแหละ โอเค จบการบันทึก part สองแค่นี้ครับ เดี๋ยวเราคุยกันต่อในตัว Google Meet นะจ๊ะ โอเค